สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะมารีวิววิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนะคะสำหรับรับเงินเราชนะเนาะตู้ที่นี่นะคะก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ทุกคนมันก็จะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้กันเนาะ มาดูตู้นี้ละกันเพราะว่าอีกตู้นี้มีคนต่อคิวเพื่อที่จะใช้งานเนาะตู้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำว่ายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะตัวนี้นะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะบนหน้าจอเนาะก็จะเป็นคำรับรองนะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนกดที่คำว่ารับทราบและรับรองเลยนะคะ หรือใครมีเวลานะคะ ก็สามารถอ่านข้อมูลก่อนที่จะกดคำว่ารับรองนะ พอกดเสร็จเขาก็จะให้ยินยอมนะ ก็กดคำว่ายินยอมนะคะ แล้วเขาก็จะบอกให้เสียบบัตรประชาชนนะคะ วิธีการเสียบก็นะคะ ให้เอาตัวที่เป็นแถบสีทองนะคะ เข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็รูปของเราเนี่ยจะโชว์ไว้ด้านนอกนะคะ แบบนี้นะคะ ตามในคลิปเนาะ นี่นะคะจะเห็นรูปเราแล้วก็แถบสีทองเนี่ยจะเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันนะคะ พอมันเสร็จเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วเนาะโปรดเก็บบัตรประชาชนนะคะ เราก็ดึงบัตรออกเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคน กลับไปที่แอปเป๋าตังบนมือถือนะคะ ตรงนี้เราจะกลับไปทำที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะฝากบัตรประชาชนให้เรายืนยันตัวตนให้ก็ได้เนาะแล้วก็กลับไปเปิดมือถือนะคะ เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาทำการ สแกนบัตรประชาชนนะคะ สแกนใบหน้าแล้วก็ ยืนยันตัวตนพอผ่านเสร็จนะคะ ก็จะมีแถบเราชนะขึ้นมาเนาะและมีคำว่าใช้สิทธิ์ กดคำว่าใช้สิทธิ์เข้าไปก็จะสามารถใส่จังหวัดและก็ยอดเงินก็จะโชว์นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ